สวัสดีค่ะพี่น้อง อิหยังล่ะบัดนี้หึ จะแล่นลิ้นลูกเดียวลื่นล้มนะโอ้ยลูกหลานี่ไหม เอ้ยเจ้าสิเจ็บเนาะ อันนี้นะคะเราก็กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวนะคะจัด
ของไผนี่
ของจอยค่ะ เอาลงโหนดเลยเอ้ย
ตากอยู่นอกเลยเนาะ
ค่ะ
หรือว่าจังไดวะ
นี่ออกมาไว้นี่รถ ตอนนี้ก็คือกำลังจะจัดสถานที่นะคะในการเตรียมตัวเตรียมไลฟ์สดนั่นเองนะคะ
ฮะ
เนี่ยพี่ มาถ่ายรูปกู
โอ้ย เพราะว่ามันใส่เด้บ่อยากถ่ายเด้ มันใส่เด้ บ่อยากถ่ายเด้
น้ำมาดูก่อน
พี่น้องบ่อยากถ่ายเด้พี่น้องเอ้ย
บอสสิมา
ไว้ใส่เนาะไว้นี่เนาะ
บอสสิมานอนน้ำอีพออยู่มื้อเนี่ย
ทางนี้มันเป็นทางหลังเนาะ
เอามือจะเข้าเฮียนมือจะเข้าเฮียนติ
ตกลงสิมานอนน้ำอีพออยู่นี่ มื้อนี้คืออ้วนกว่าเก่าเนาะ
เปิดแล้วนะ
โอ้ย
มาเซ็ตลูกอย่ามาเขาให้เขาไหม
นอนก็นอนกวาง
มันสิเก็บอยู่ในตู้นะ
ไข่ช่องลอยพ่อไปนี่
นอนกวางที่นอนอุ้ยพุงมัน
เสือเสือลูก
เฮ้ยเบิ่งดูพุงน่ะนะ
ให้ยังแม่
ป้า ป้าจนเหลือมมอง
พุงตะกร้า
อันนี้พุงเจ้าเป็นบ่ ฮะเป็นบ่
พุงตะกร้าเลยยังไรครับ
โอ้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 ย
ไล่สดพุง
ไล่ชดพุงทั้งหมดทั้งหมด
เออจะเป็นโซกันนั่นพอมีจะพอจะไปชนกับพอมีจะบ่พุงจะนะ
เออกระพุ้งกันนี่นี่กัน
จะไปชนกับพอมีจะบ่มื้อนั้นนะพุงจะนะ
เบียดแต่ของนี้เหรอแหละ
พอมีก็จะจิตกเตียง
เก็บในนี้ก่อนก่อนสิบ่งาม ต้องยืนนอกนี่ยังไปลูก
อีเพื่อน เห็นผู้บ่าวด้วยนั่นนะ ไอ้ยังมึงเห็นยังกองหนึงนี่นะ มึงเห็นยังหนึงนี่นะ ผู้บ่าว จะคนนั่นนะ จะคน สอง จะเป็นตามึงดีเนาะ
ไป
เพื่อนมากินหมูกระทะน้ำผักมาน้ำปลากันนะ
แม่นะ ป๊าดจุดมันก็เลิศแท้เอาไหมเอาไหมซูมเข้าไหม เออเลิศมาก
อย่าให้ร้านเห็นนะร้านอยากได้นำ
เอาบ่ เอาบ่ฮะเอาบ่สูตรแบบแม่เจ้านะเอาบ่
เดี๋ยวอีพอสิไปซื้อให้ดอกบ่ได้ยาก
มันใสเด้ มันใสเด้พี่น้องเอ้ย มันใสแห้งโอ้ย
พี่น้อง มึงสิลงไว้อยู่ขีด
ลงไวอยู่
ฝากเบิงฝากส้มฝากไข่มาไล่แอนแดนเซอร์เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นี่นะห้องซ้ายเขาก็จักสิมาหรือบ่
ยังไปสวรรค์
บ่ได้บอกกันเพราะว่าเฮานะเฮาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว คือเฮาสิเฮ็ดหยังคือเฮาเฮ็ดตอนนั้นโลด เฮาสิบ่มีการนัดหมาย
แม่น
อืม
ถ้าว่างก็คือมาถ้าบ่ว่างก็คือจบจบนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วไผก็ตามแต่อย่าไปมองว่าตัวเองสำคัญ
ใช่ค่ะ
ไม่มีสำคัญสำหรับไม่มีใครสำคัญสำหรับฉัน คือแบบว่าสิเฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดเลย
แม่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลยแบบ บ่ต้องมีแนวกังขาหั้นนะพี่น้องไปโลด
แม่น
บ่ได้อันนั้นอันนี้มาปิดมาบังมากั้นบ่มีค่ะพี่น้องขาคันเฮ็ดก็คือเฮ็ดโลด
อืม
นั่น
สาดยันพลา
อันลูกชายนั่นก็จักเป่าอิหยังเด้พี่น้องเอ้ย
จะเห็นยังล่ะลูก
พู้น
บอกเอื้อยได้ไหม
เฮ็ดหยังก็ลูกหล่ะ
เปิดพัดลมใส่
ฮะเฮ็ดหยังก็
เปิดพัดลมใส่
เจ้าบัดปิดมัน
โอ้เล่นสลัมพี่น้องเอ้ย
เอาไปเสียบปลั๊ก เปิดใส่เขาเดียวมันก็แห้งมันก็แห้งแล้ว เปิดเลข3แล้วเปิดเลข3เลข3
ตอนนี้นะคะคุณพี่เราก็กำลังจะเตรียมสถานที่เตรียมพัดลมเตรียมอะไร
เอาของมาซูม
เห็นไง
ซูม
หมูกระทะ
<laughs> มันแซ่บ หมดตัวแล้ว
ดูหน้ามันดูหน้ามันก่อน
ได้
ดูหน้ามันก่อนดูหน้ามันก่อน
มันก็มากินกระดอกกระเดียดเกินกินเกินงานเป็นยังไงกินอย่างสี่วะ
โอ้ยอีเพื่อน
ครับใหญ่บ่
ขออนุญาตพูดเสียงดังพี่น้อง
ใช่นะบ่
อีเพื่อน
ปาก
ไม่ได้ อีเพื่อน
อีจ้ามึงจะกินทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
มึงเนี่ย สภาพแล้วผู้ชายก็จะกินรถแล่นนี้มึงนะ โอ้ยอ่ะ
เอาเจ้าของสิปัดผักเปิดพัดลมใส่
แต่จังไรเนาะ
เอาเสร็จแล้วเล่เสร็จแล้วก็สิปัดกินหมูกระทะแล้วมันก็เปื้อนนั่นนี่แหละ
เสือลูก โอ้ย
เอาไปเช็ดเช็ดแล้วตู้
กระดื้อคือกันกับอัน
ลูกสาว
หมูอันนี้หมูจะใส่
เด็กน้อยอันนี้ก็ดีเท่าแล้วครับกระดื้อ ออกไปลูก
เนี่ยเราก็มาไลฟ์สดที่บ้านนะคะเมื่อก่อนจะไลฟ์สดที่นาเนาะ
บ่เห็น
แต่วันนี้เนื่องจากฟ้าฝนไม่เป็นใจไม่อำนวยให้พวกเราเลยก็เลยมาที่นี่นะคะ
โอเคเลยอ่ะ
ตอแหลไหมคะเสียงหนู เสียงหนูตอแหลมากใช่ไหมคะ อีเพื่อน มึงเตรียมตัวจักเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวนี้นะ
เตรียมแล้วค่ะ
จักเปอร์เซ็นต์ก็ มีล้านมันขายล้านเลยบอก
ฮะ
มีล้านเปอร์เซ็นต์มันขายล้านเปอร์เซ็นต์
จากเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ค่ะ
จักเปอร์เซ็นต์ บ่จัก
ปูอยุสาดเฮา
แต่ว่ามึงพร้อมแล้ว
หัวจะ
ปูปู
แต่หัวสิเตดิน
ปูอยู่บ่
บ่พูดคันปูแล้วมันสิมึน
ปูหรือบ่ปู ถ้าปูน่ะเฮาเต้นแล้วมันสิมื่นได้
มันเต้นแล้วมันสินั่น
อ่ะมันเหมือนเรามันจะเป็นการแสดงไปเลย
อันนั้นบอก
บ่มันตีนเฮาเปื้อนมันก็สิมื่นคือกันนะครับบ่อันปูก็ได้
หมอบ่พูดดอก
ปูดีกว่า ปูกระสาดสิเปื้อน
บ่
บ่ได้ย่านสาดเปื้อนย่านคนนี่พลาด
เออประวัติศาสตร์มันจังได๋มันก็เฮาปลูก
สาดแต่มันพาเฮามื่นหรือว่าเฮาสิ
จะลองเบิ่ง
เต้นบ่แห้ง
โอ้ย ว่าแต่เต้นบ่แฮง
ติดบ่แฮง
ป๊
เต้นบ่แห้ง
ลองเบิ่
าด
นะเจ็บเบิดแอวบาดใดก็ได้
งเนาะเอ้ย
สไตล์น้องบ่แม่นเต้นบ่แฮงนี่เอื้อยเต้นแฮงนะสไตล์น้องนะได้
เต้นยอมบ่เป็นเด้เนาะ
เต้นยอมบ่เป็นได้กับอีเพื่อนนั่น อยากให้เจ้าเห็นอยู่ซิตี้ยังมาอยู่ มื้อนั้นนะอีเพื่อน
มื้อนั้นนะ
เบิ่งมันเต้น ทางนั้นกับผู้ชายหุ่มทางนี้กับผู้ชายหุ่มป๊า
บ่ได้เอาลงอ่านเฟซบ่
ดดู โอ๊ยจะมีใครไปถ่ายคลิปเอ้า
เห็นแต่รูปนิ่งเด้เนาะ
บ่ได้ไป
เห็นเด้อพี่บอย
คุณอาวกาบ่ได้ไป
มันน่ะมัน ถ้ามันไปมันบ่เคยถ่ายหรอกเพราะว่ามัน
กาแต่เต้น
อย่างเดียวเฮานี่แหละเป็นคนเก็บภาพ
หนูเป็นพวกนักแสดงหั้นนะว่าง่ายๆก็คือนัก
สงสัยบ่มีคนเก็บ
มื้อนั้นก็ยังว่าอยากถ่ายอยู่ทั้ง
แสดง
ก็เลยบ่มีไผเก็บภาพให้
หมอลำทั้งอันคอนเสิร์ต
เปื้อนแท้ๆอันนี้
หมอลำกับคอนเสิร์ตก็มาอันเดียวกัน
ทั้งหมอลำทั้งคอนเสิร์ตมามื้อเดียวกัน
จม
แม่ยายมาอันมาเต้นนำกันเด้อ
ลืมเอิ้นแม่ใหญ่กินน้ำหวาน
กินน้ำหวานเด้อ
เดี๋ยวว่าบ่ได้มาเฮ็ดหยังสมอ
มาอยู่แม่ยายว่าสิมาร้องเพลงอยู่
อืม ลูกหล่าเจ้าจะดื้อไหม
หมอมันมี safety อยู่นี่ ปะนี่ มี safety อยู่
มี
อ๋อ
ฝากดูไลฟ์สดพวกเราด้วยนะคะวันนี้นะคะชั่วโมงถัดไปนะคะ
จ้ะ
ตอนนี้กับคุณอากำลัง
เตรียมความพร้อม
ดีอย่าไปโจ๊กเด้อ
เตรียมความพร้อมนะคะ
ตัดไฟเด้อ
เราก็เตรียมพร้อมเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มไลฟ์สดเลยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกพวกเราทุกคนด้วยนะคะวันนี้คุณอาจะร้องเพลงอันเป็นแบบว่าอันนี้ก็ นักร้องนำชายนั่นเองค่ะ
แน่นอน
วันนี้จะเป็นนักร้องนำ
ใช
แมน่ เออ
นักร้องนำนั่นเองนะคะ
แท็กซี่ พ่อใหญ่เรากินได้อยู่
ถ้าฟังพี่น้องเอ้ย ทนฟังไป
ถ้าฟัง ค่ะ
ทนฟังในห้องตัวจริงเข้ามา
แม่นโอ้ยคุณอาวคุณอาวน่ะไปเป็นตัวสำรองตอนได้คือคุณอาวเป็นตัวจริงไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เอาเปิดพัดลมใส่เด้อบัดนี้ อาจารย์ยับอะไรนะลูก เจ้าอย่าจับปั๊บอันนี้เด้อ
กินน้ำหวานครับพี่น้องค่ะ
มันเรื่องมันบอกสตาร์ทให้เราเด้อมันบอกสตาร์ทให้อยู่
อันนี้วะ ตัดจะบ่
มันเอาหมอกระทะ
ลูกชายไปกา
ไฟไว้มันถอกน้ำใส่ก้น
เพิ่นมันบางคนมาคอมเมนต์ไม่น่ารักน่ะ ว่าน่าฮักบ่ได้พี่น้องจ๋ามันเลยเป็นตาตีคือหยังนี่
ลามาเคลียร์มองนี่ให้แน่
มาพี่มาอยู่ในห้องมา
เด็กกำลังเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี้นะ
มา เอื้อยกำลังถ่ายคลิปอยู่มาพี่
กำลังสอนรู้สอนแบบ
อ๋อมันบอก
กำลังสอนรู้สอนอันสอนเห็นสอนรู้นะสอนรู้สอนเรียนนะพี่น้อง
อ๋อมากับมาใกล้นี่แหละ
กำลังอยากรู้อยากเห็นอะไรแบบ
ใส่สาวนี่
สิ่งใหม่ๆนะ
นั่นแล้ว
ฮัลโหลนุ
น้องสาวเอื้อยคือกันอีน้องสลานะพี่น้อง
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
มันซ้ำนี่ก็ถามแบบ
อานาเฮ้ย เออ
อิหยังอันอิหยังไอเทมอิหยังอันนั้นน่ะนะอิหยังอันนั้นอันนี้ถามเบิดจนเฮานี่แบบ สมองบ่ได้พักอยากหลับอยากนอนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนน่ะนะพี่น้องอันจำนี้คือกัน กำลังอยากคู่อยากเห็นแบบกำลังเรียนรู้อยู่วัยกำลังเรียนรู้
เพราะมันหลุดมือมันแตกไหม
โอ้ยอย่าเคาะฮะอย่าเคาะอันอย่าเคาะแห้งลูกหลานมันสิพัง
มีอันเดียวนี่เลยลูก
มีอันเดียวในลูกอันไม่พอน่ะได้
ไม่ไหวจะเคลียร์
ขอบใจเด้
ขอบใจเด้
อ
อ
ดีไม่แห้ง สุขมันหลังด้วย
มึงถามเรื่องผู้ชายหน่อยอีเพิ่นก็จะให้
เข้มแข็ง
โดย
เวียกงาน
สาธุ
แข็งแห้งแข็งแห้งเด้อไม่ใหญ่กัน
สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
สาธุ
สุขมันร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง
สาธุใหญ่ก็ขอให้ดูดีไม่แห้งด้วยกัน
อีเพื่อน คือมึงเห็นผู้ชายเขาไปไซเบิร์ดเหรอฮะ
อ๋อ
คราวนี้มึงนะผู้ชายนะ
ไปละค่ะ
โอ้ยตลอดมึง
หมอใหญ่ว่ามีผู้เอามาให้
พูดอันกับนมมึงนะเนาะอันยังบ่เลิกบ่แล้วอยู่
มีเข็มหมุดเนาะ
นี่ค่ะบอลเตรียมสถานที่แล้วก็เป็นพัสลงนั่นเองนะคะ
เข็มหมุดมันมี เข็มมันนักกินนั่นหนีมัน
เอ็มมุดเฮาก็บ่ได้อึดดอก
นั่นหนีมันมีบ่
ดอกกล้วยไม้ต้นนั้นไปใส่ทั้งกลางเขา
เออเอามาหอยเอาอยู่บ่มันมีเล็กอยู่บ่ล่ะ
เออ
นี่พื้นเดียวนะ
ท้องพื้น
เออสองพื้นนะ
อย่างของมัน
เจ้าบอกหาในพักบ่ได้รัฐบาล
นางพร้อมมากกระเบื้องหน้าหนึ่งกว่าผูด
คือจังเคยซื้อเข็มหมุดอยู่ใส่นอ
ใส่ลูกด้วยอีเพื่อนลูกดู เอา
นี่แบบมึงเสกเน็ตมึงเลย
เนี่ยเหลือเยอะอยู่นะคะเหลือประมาณ100,000
ไปเต้นได้กินขนม
ไล่แต่ละเทือนนะเพื่อนแต่เน็ตอีเหี้ย
สัญญาณมันดี
สัญญาณหนูดีอ่ะ
คนมันไฟแรง
ที่จริงหนูไม่มีเสานะแต่ว่าสัญญาณหนูดีมาก
ไปเก่าเขาเคย
หาเสายังไม่เจออยู่ไม่รู้จะเจอวันไหนเสา
เห็นบ่เข็มหมุดน่ะ
เข้มมุดนั่น อยู่เทิง
3ผืนค่ะพี่น้องค่ะ3ผืนนะคะ4ผืนค่ะ5ผืนค่ะ ตกลงจากผืนวันนี้
โอเคป่ะ
หาจ้ะ
แม่นี่ผาเด้อแม่นี่ผาแน่นี่ผา
5 ผืน โอ้ยพี่น้องบอนันซิไลฟ์สดทางกา เตรียมพร้อมแล้วนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ จะไลฟ์สดแล้วนะคะ
นี่ขนาดเมื่อเดี๋ยวไปตั้งใจได้ดิ ยังได้กินหอยหมูกระทะยังได้เฮ็ด
ฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วลูกคอยมาเปิดลำโพง
และการอย่าลืมมาแลน้ำใจเด้อคุณแม่ๆทั้งหลายเด้อ
ไปเอาเด้อ
เข็มหมุดน่ะง่าย
ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกคนล่วงหน้านะคะ
เบิ่งแม่น้ำมันหันในลิ้นซักลิ้นซิกนั่นเด็กน้อยบ่มีบ่สู้
อันนี้เออนี่
จัดสถานที่พี่น้องเอ้ย
เออ
ผูหน้านะกำลังแอปแบลอยู่
งานใหม่ใช่ป่ะนี่
เอ้ยพี่น้องฉากหลังแบบเลิศ
อ๋องาน บ่เห็น
มันจะเป็นเลิศเนาะเลิศก็เลิศไปเลิศ โอเคค่ะพี่น้องค่ะมอนี่ก็ขอเก็บบรรยากาศชำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนไลฟ์สดนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ขึ้นมาลูกขึ้นมา ปิดสวิตช์ข้างหลัง
ฝากมาลายน้ำใจด้วยนะคะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณมาลายน้ำใจทุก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 คนด้วยนะคะ ไปก่อนเลยค่ะเอาช่องผู้ลูกนี่ อ๋อลูกชายไปเปิดแล้วดาคุณอ้าวค่ะคุณอันอยากเบ้าเด้อพี่น้อง
แม่นี่ผาก็ได้
อืมอืม
แม่นี่ผาก็ได้
<laughs>